การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้วางฐานรากไว้พัฒนาเมืองไทย จะอยู่แห่งไหน จะไกลหรือไกลเพียงใด ไฟฟ้า
ประกาศจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ขออภัยในความไม่สะดวก วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมา ขออนุญาตปิดการจราจรถนนสุรนารีช่วงหน้าตลาดแม่ เพื่อดำเนินการรื้อ
ไปทั่วแคว้นแดนทอง
บุกป่า ฝ่าดงทางพงเขาเดินสายไฟ แม้ลำบากกายเราไม่นายเพื่อไทยสุขสันต์ เพื่อพัฒนาไฟฟ้าให้ทั่วกัน เพื่อความสุขสันต์ของพี่น้องเหล่าประชา ถึงจะอยู่ไกล ไฟฟ้าก็ไปให้สว่าง พ้นพลังที่เกิดจากงาน การไฟฟ้าเสริมสร้างให้ไทยรุ่งเรือง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้วางฐานรากไว้พัฒนาเมืองไทย จะอยู่แห่งไหน จะไกลหรือไกลเพียงใด ไฟฟ้าเดินไปทั่วแคว้นแดนทอง บุกป่า ฝ่าดงทางคงเขาเดินสายไฟ แม้ลำบากกายเราไม่นายเพื่อไทยสุขสันต์ เพื่อพัฒนาไฟฟ้าให้ทั่วกัน เพื่อความสุขสันต์ของพี่น้องเหล่าประชา ถึงจะอยู่ไกล ไฟฟ้า
แสดงความรู้สึกถึงโครงการนี้บริเวณด้านบนเวทีค่ะ
ท่านผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมาคณะผู้บริหาร จากการไฟฟ้าส่วน
คุณธนพัฒน์เกิดโภคา
เทศบาลนครเชียงใหม่ เมืองพัทยา และเทศบาลนครหาดใหญ่
ศักดิ์ชุมเกาะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่านชาตรี วงศ์วิบูลย์ศิลป์ รองนายกเทศมนตรี
แม่กิมเฮงค่ะ
ที่สวมใส่ พี พี อี ระวังทำงานปลอดภัย โอเค อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์ โอเค
ป่า
และที่ท่านได้ชมนะคะก็เป็นการทำกิจกรรม เค วัน ที นะคะของกองปฏิบัติงานค่ะ
ลำบากกายเราไม่นายเพื่อไทยสุขสันต์ เพื่อพัฒนาไฟฟ้าให้ทั่วกัน เพื่อความสุขสันต์ของพี่น้องเราประชา
ค่ะขณะนี้นะคะ
พลังที่เกิดจากงาน การไฟฟ้าเสริมสร้างให้ไทยรุ่งเรือง
ทำเสร็จแล้วระบบไฟฟ้านะครับวันนี้เรามารื้อ โอ้ มีภาพนะลงดิน เรื่องการรื้อเสา ของที่ไปดูไฟ ใส่อย่างนี้ตลอดนะใส่อย่างนี้ตลอดใช่ใช่ ครับอย่างที่ การการจ่ายไฟ
ป่าดงทางคงเขาเดินสายไฟ แม้ลำบากกายเราไม่นายเพื่อไทยสุขสันต์ เพื่อพัฒนาไฟฟ้าให้ทั่วกัน เพื่อความสุขสันต์ของพี่น้องเราประชา ถึงจะอยู่ไกล ไฟฟ้าก็ไปให้สว่าง ผลพลังที่เกิดจากงาน การไฟฟ้าเสริมสร้างให้ไทยรุ่งเรือง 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 การไฟฟ้า เสริมสร้างให้ไทยรุ่งเรือง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้วางฐานรากไปพัฒนาเมืองไทย จะอยู่แห่งไหน จะไกลหรือไกลเพียงใด ไฟฟ้าเดินไป ทั่วแคว้นแดนทอง ป่า ป่าดงทางคงเขาเดินสายไฟ แม้ลำบากกายเราไม่นายเพื่อไทยสุขสันต์ เพื่อพัฒนา
ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยนะคะเราก็ คือเพื่อการ เพื่อระบบไฟฟ้าที่มีความมั่นคงและปลอดภัยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้ตอบสนองนะคะนโยบายของกระทรวงแล้วก็นโยบายขององค์กรด้วยโดยเราได้มีการนำสายไฟฟ้านะคะลงใต้ดินรวมถึงพวกสายสื่อสารต่างๆก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเรา มีการบูรณาการการทำงานอย่างดีเยี่ยมแล้วในวันนี้นะคะเราก็มีการนำ สายไฟฟ้าแล้วก็ เสาไฟฟ้าในบริเวณถนนสุรนารีตั้งแต่แยกลาดดำเนินจนถึงแยกวัดม่วงนะคะระยะทางประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยเมตรซึ่งเรามีเวลาในการที่จะเคลียร์ประมาณหกชั่วโมงนะคะก็ได้รับความร่วมมือจากทีมงานนะคะก็ระดมทีมมาเพื่อสร้างความปลอดภัยแล้วก็ทัศนียภาพที่สวยงามให้กับชุมชนบริเวณเทศบาลนครนครราชสีมานะคะก็เพื่อส่งเสริมให้เมืองโคราชเป็นเมืองที่น่าอยู่และเมืองที่ เมืองท่องเที่ยวที่ปลอดภัยค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันสะอาดตาขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ ทัศนวิสัยเนี่ยสดใสขึ้นน่ะค่ะ แล้วก็ ดู เวลามองมันก็ไม่รกอะเนาะ เพราะก่อนหน้านี้มันจะรกด้วยสายเคเบิล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วอยากเชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองโคราชไหมครับ
ก็ถ้าเกิดว่า เอ่อ โคราชเราพัฒนาขึ้นไปอะนะคะ คนก็อาจจะมาเที่ยวมากขึ้น อาจจะต้องพัฒนาในจุดต่าง ๆ เพิ่มมากขึ้นด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะการไฟฟ้ามารื้อสายสายไฟให้รู้สึกประทับใจค่ะ รู้สึกว่าเออถ้าถ้าเมืองโคราชเราไม่มีเสาไฟหรือว่าสายไฟที่เป็นระยงระยางอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ ภูมิทัศน์ของบ้านเราดูสวยงามขึ้นสะอาดตาขึ้นนะคะ มองไปทางไหนก็รู้สึกสบายตาอย่างเงี้ยค่ะ ประทับใจมากค่ะที่จริง ถ้าเป็นแบบนี้ทุกเส้นนะคะ จะดีมากเลยค่ะ เราจะรู้สึกว่ามองมุมไหนก็จะสวยเป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวในเมืองโคราชเราค่ะ แต่ถ้าให้ดีนะคะทำให้หมดทุกเส้นทางเลยค่ะ จะโล่งมากสวยมากเลยค่ะ แล้วเราชาวโคราชก็จะคิดถึงเสาไฟกันทุกคนเลยนะคะ ทีเนี้ยเพราะว่าไม่มีแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
ดีมากมากเลยแล้วนายเอ้ยดีดีสะอาดตาเนาะอืมให้สะอาดตาสะอาดสะอ้าน จะได้ชวน <laughs> มันรกรุงรังแต่แท้ตอนนี้เนาะ ถ้าลือออกแล้วมันก็จะสะอาดตาได้นาย เออแล้วก็ชวนชาวโลกมาเที่ยวท่องเที่ยวเนาะท่องเที่ยวเมืองยามูเนาะอืมนั่นดี ให้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อ่าให้สะอาดสะอ้านเนาะอืม
ครับ
ทำให้ถนนหนทางบ้านเมืองโคราชสะอาดขึ้น แล้วก็ดูเรียบร้อย จะไม่มีสายรกรุงรัง แล้วก็ไม่เป็นอันตรายด้วยค่ะ ก็ถ้าสะอาดเขาก็อยากมาเที่ยว เมืองยะโมเนาะ ก็เมืองยะโมก็เป็น เป็นสถานที่คนอยากมากราบไหว้ แล้วก็เห็นถนนหนทางเราสะอาด เขาก็อยากมาอีก เขาก็อยากมาอีก มันก็ดูสะอาดตา ถนน ถนนก็ลาดยางดี แล้วก็เข้ากับไม่มีเสาไฟ ไม่มีอ่ารกรุงรัง สายไฟนกมาเกาะบ้างอะไรมั่ง มันก็ทำให้สกปรก แต่อันนี้เอาออกแล้วมันก็ดูสะอาดตา ดูสวยงามขึ้น
การไฟฟ้า ส่วนภูมิภาค ได้วางฐานรากไปพัฒนาเมืองไทย จะอยู่แห่งไหน จะใกล้หรือไกลเพียงใด ไฟฟ้าเดินไป ทั่วแคว้นแดนทอง ป่า ป่าดง ทางคงเขาเดินสายไฟ แม้ลำบากกายเราไม่